ความสนุกมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น <coughs> เออ มองข้าสิ ได้ ฆ่าตัวตาย <laughs> หือ มันไม่ได้พัฒนาไปตามความต้องการของเจ้า แปลกใจหรือเปล่า มันน่าแปลกใจไหม เจ้าแพ้แล้ว ตายยากตายเย็นซะจริง ย่อ ดาบน้ำแข็งทมิฬ หนีไปไหน พายุเฮอริเคนน้ำแข็งทมิฬเชือดเฉือน ใครคือเจ้านายของเจ้า แล้วจุดประสงค์ของเจ้าคืออะไร ไม่ต้องห่วง โลกนี้จะเป็นของเจ้านายของข้าในไม่ช้า และเจ้าก็ไม่มีข้อยกเว้น ปรากฏว่ากลุ่มปีศาจหมอกที่อยู่ห่างไกลและเงียบสงบ มีความภักดีต่อมนุษย์ และเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์จวนจะตายอยู่แล้ว ความตายของเจ้านั้นน่ารังเกียจยิ่งกว่าใบไม้ที่ร่วงหล่น แม้ว่าโลกนี้จะเป็นของเจ้านายของเจ้า แต่เจ้าล่ะ เป็นใครในหัวใจของเขา ข้า อยากจะพูดอะไรเหรอ ข้าไม่อยากฟังอีกต่อไปแล้ว เสี่ยวเซิน เจ้ารู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังปีศาจหมอก ไม่รู้เลย เจ้าดูมั่นใจมาก ข้าคิดว่าเจ้า อย่างไรก็ตาม เจ้านายของมันจะมาหาเราอีกครั้งไม่ช้าก็เร็ว ไว้ค่อยคุยกัน แผ่นดินไหวเหรอ อ๋อ อ๋อ กูจิ้ง ที่นี่ที่ไหน มันเป็นกับดักของปีศาจหมอกหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีลมหายใจของปีศาจหมอก เมื่อใช้พลังวิญญาณของข้าตรวจสอบ มันเหมือนกับการเข้าสู่ความสับสนวุ่นวายอันไร้ขอบเขต ข้าจะใช้ยันเพื่อตรวจสอบมัน ท้องฟ้าสว่างสดใส ไฟสามดวงสว่างไสว ดาวห้าดวงหลากสีสัน และส่องสว่างโลกลึกลับ เสี่ยวเซินดูเหมือนว่ายันทั้งห้ายังไม่แตะขอบด้วยซ้ำ ข้าเห็นแล้ว เจ้าได้รับบาดเจ็บเหรอ ไม่เป็นอะไร บางทีข้าอาจจะใช้แรงมากเกินไปตอนระเบิดน่ะ <laughs> นี่คือ พื้นที่ค่อนข้างแข็งเหมือนของจริง เมื่อกี้เรายังสำรวจซ้ายขวาบนล่างยังไม่ได้ด้วยซ้ำ ทำไมจู่ๆโลกนี้ถึงปรากฏขึ้น มันแปลกนิดหน่อย นกอะไร ทำไมพวกมันถึงบินได้เร็วขนาดนี้ นั่นไม่ใช่นก วิ่ง กระบี่มากมายมาจากไหนกัน ถ้าหลบไม่ทัน ได้กลายเป็นต้นกระบองเพชรแน่ คาถาน้ำแข็งทมิฬ ข้าจะช่วยเจ้า ไม่มีเสียงแล้ว การโจมตีของกระบี่น่าจะจบแล้ว คนที่สามารถควบคุมดาบได้มากมายในเวลาเดียวกัน อย่างน้อยก็ต้องอยู่ในขั้นแปลงร่างเทพ อาจเป็นวิทยาลัยเฝิงเทียน มีผู้อาวุโสที่ทรงพลังอยู่ที่นี่ ถ้าเราพบเขา เราก็ออกไปได้ ศิษย์น้องคนนี้เป็นศิษย์ของวิทยาลัยเฝิงเทียน ข้าตกลงมาที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้ามารบกวนท่านผู้อาวุโส ได้โปรดอย่าตำหนิข้าเลย อย่าถามเลย ข้าแค่ใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของข้าเพื่อตรวจสอบมัน และไม่มีใครอยู่ที่นี่ แม้แต่สัตว์อสูร ไม่มีใครเลยเหรอ แล้วใครเป็นคนใช้ดาบพวกนี้ล่ะ เจ้าไม่เห็นเหรอ เรามาถึงที่หมายแล้ว สุสานดาบ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ